พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction WxY นะคะ Special ของหยิ่นวอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งมันห่างประมาณ 7 เดือน 6 เดือน คือห่างมันเยอะมาก แล้วก็เพิ่งได้มีเวลามา React นะคะ ก็เหมือนมีคนเรียกร้องไว้นานและก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะได้ React WxY EP พิเศษของหยิ่นวอร์นะคะ ไปกันค่ะ
เย้ เย่ทำไม
เออเงี้ยทำไม คุยกับใครน่ะ
ชมวิวทิวทัศน์
เฮ้ยช่วยดูทางกันดิ
แล้ว
ไม่นะ
ก็ประเทศไทยคุณก็รู้ที่นี่ประเทศไทยถนนก็ต้องเรียบทุกหย่อมย่านอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ขับ180ทำไมคุยกับเราได้อะ
ว้าว ว้าว
เอฟเฟกต์ก็มาว่ะ
ว้าว
พอแล้วพอแล้วโอ้สายไม้แล้วกระเด็น
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ WxY EP พิเศษครับผม
สวัสดีค่ะ
EP พิเศษเนี่ยคุณชวนผมออกมาข้างนอกทำไมเนี่ยโอ้โหชวนมาตั้งแต่ตี
โอ้โห
4ออกมาทำไมให้ผมตื่นมาทำไมเนี่ย
โอ้ย อยากอยู่ด้วยนานๆ เออ ไปเลยก็พอดีว่าแบบว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเราอยากซื้อบ้าน
อ๋อ
เศรษฐกิจ
งงอยู่นะ
แบบว่า
ไม่ค่อยดีอยากซื้อบ้านว่ะ
บ้านก็ยังไม่มีก็อยากมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ไว้ก่อน
โอ้โหแล้วซื้อบ้านคุณไม่ถามแบบ
ถามใครอ่ะ
ดีไซเนอร์ระดับต้นๆของวาปีปทุมอย่างผมเหรอ
อ๋อสถาปัตย์
โอ๊ยได้ดิผมถึงพาคุณมาได้ไง
แต่คุณไม่ให้ผมเลือกบ้านให้
โอ๊ย
ไม่เลือกเฟอร์นิเจอร์พอ
ได้ผมเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้คุณเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปดูเฟอร์นิเจอร์ต้องการอะไรบ้าง
เอาจริงก็มีเล็งๆไปบ้างแล้วนี่ดูในเว็บมีแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลย เขาว่าเนี่ยมันจะตรงปกไม่จกตา
จริงหรือเปล่า
จริงของแบบคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์
โอ้โห ไม่เชื่อ
เอางั้นก็เฮ้ยพาไปดีไซน์สแควร์ดิ
ใช่
เฮ้ยพาไปสักทีดิรออะไรอ่ะ
พาไปไหน
พาไป SB Design Square สักทีดิอยากไปคอนเซ็ปต์แล้วเร็ว
รถพูดได้
สาขาไหน
พอรถถามมาก
เรียกแท็กซี่ให้ผมสักคันนะครับ
ใช้ไม่ได้อะ
ถามเยอะไม่ถึงเลยที
เราไปดูกันเลยครับ
ไปครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์งับงับ
ครับ
งับ <laughs> พาไปดูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
รายการเรามัน WxY ใช่ไหม
ครับผม
มันจะมาแบบนี้ได้ไงใช่เราต้องแข่งกันครับและกิจกรรมที่เราจะแข่งก็คือ
คือ
Furniture Challenge ครับ ก็คือโดยการที่เราต้องทายใจกันว่าอีกคนเนี่ย ชอบเฟอร์นิเจอร์ไหน จะให้มันเลือกแบ่งมาไอ้สองอันเป็นคนละ
อุ้ย
อ๋อ
สไตล์บ้านของคุณอะสไตล์เลย
เฮ้ยบ้านผมนี่สไตล์นางแบบเลย
นางแบบ
เฮ้ย
คือ แบบไหน
โอ้โหผมชนะแน่นอนเพราะผมเลือกให้คุณแบบสับแน่นอน
เฮ้ยคุณเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบสั่งให้ผมได้เหรอ
แบบสับแบบนางแบบเลย
เหมือนเข้าใจอยู่สองคน
เฮ้ยถามหน่อย บ้านคุณสไตล์นางแบบใช่ไหม
ครับ
แล้วบ้านเราเป็นสไตล์ไหนดี
ใช่ <laughs> พูดมาได้
บิดไปแล้วหนึ่ง แผ่นกล้องไป
สไตล์ไหนก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
เดี๋ยวโดนงับสักวัน
เฮ้ย
โดนงับว่ะ
มาถึงอันดับแรกก่อนที่เราจะเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับจำเป็นที่สุดเลยนั่นก็คือโซฟาครับ
อืม
ไม่มีหลังคาบ้านไม่มีหลังคาไม่เป็นไร
เอาเขาตอบโจทย์สไตล์นางแบบไงได้พูดไว้เราแบบรอรับแสงแบบเป็น
โซฟา
fierce
เนี่ยเรามาเลือกโซฟานะแต่แบบเนี้ยเราโซฟากันไปเปล่า
โซฟา ต้องใกล้กว่านี้
แต่แบบเนี้ยเราโซฟากันไปเปล่า
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยโซฟาที่เราจะเลือกมี2แบบนะครับมีแบบเทนชีแล้วก็ซอนย่านะครับผม
แปลว่าไกลกัน
นี่นะครับคือรุ่นซอนย่านะครับบอกเลยว่าเป็นโซฟาที่
เทนชิ
โห
3 in 1 มากๆเลยครับ จะเล่นอะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรก็คือเขาได้ทั้งนั่งนอนแล้วก็เก็บของเลยครับมาดูกันดีกว่า
จริงไหมเนี่ย
โอ๊ย อ่ะ
เห็นปะเนี่ยเก็บของแล้วก็นอนเลย เห็นไหมมีที่เก็บของแล้วแบบมีเห็นไหมแล้วก็จะนั่งได้ด้วย
ไหน
โอ๊ยสงสาร
ไปฮะ
โอ้ยแต่มันนุ่มนะ เฮ้ยผมชอบเลยไม่ไปดูละผมเอาตัวนี้
อ่ะ
ซื้อสองตัวเลยป่ะ สองตัวเลยซื้ออันนี้ไหม
ผมสองตัวเลยเหรอ
สงสาร
ได้ดิ
เอาเงินที่จะไปทำหลังคาไม่ต้องทำแล้วเอามาซื้อโซฟาแล้วฝนตกทำไง
เอาโซฟา
ก็ยกโซฟามาคุม
เป็นหนังกันน้ำ
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเทนชินะครับผมสัมผัสไปแล้วเป็นไงบ้างไหน
ยกโซฟามาคุม
โอ้โห มันนุ่มแล้วก็มันแบบแน่นๆซึ่งเทนชีตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ loft นะครับ
เป็นสไตล์ที่ดีนะ
เท่มาก
loft อันดับแรกเลย loft คืออะไร
loft คือสไตล์ที่แบบว่าเหมือนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแบบช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเขาจะแบบเปิดกำแพงแบบหนังปูนเปลือยเคยเห็นไหม
อ๋อ
ออกแนวดิบๆ
ซึ่งมันจะเข้ากับหนังแบบพวกหนังแบบดิบๆอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เข้ากับผมอะดิ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมอะสไตล์ love
โอ๊ย กลัวจะไปกินมิโนโตะ
หยิ่นจะเลือกซอนย่าหรือเทนชิ
ให้ผมเลือกนะวัดจากบ้านเขาที่เป็นสไตล์นางแบบ <laughs> บวกกับแบบเปิดรับลมผมว่าน่าจะเป็นสไตล์เทนชีครับเห็นเขาจิ้มบ่อยนะตัวเทนชีเนี่ยมาดู
เออ
สีเหมือนกับในโทรศัพท์เป๊ะเลยครับในเว็บเนี่ยเหมือนกันเลย
ถ้าเป็นเขาเหรอ ผมว่า เลือกซอนย่าดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเน้นของที่แบบว่าได้หลายหน้าที่อะทั้งนั่งทั้งนอนแล้วก็เก็บ
นาที
อ่า
ของดูแบบว่า
หลายฟังก์ชันแบบ
มีหลายฟังก์ชันเป็นคนที่ชอบแบบว่าหนึ่งอย่างทำได้หลายอย่างก็น่าจะเป็นตัวนั้นตอบโจทย์เขานะครับผม พูดมาซะดิบดีเลยแต่แบบว่า
บอกเลย
สาบานเลย
สาบานแล้วเว้ย
<laughs> ชอบตัวนู้น ไม่มารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดนั่งแล้วแบบมันอยากได้นอนด้วยอ่ะ เป็นแบบโซฟาในอุดมคติแบบ
อันนี้ผมก็สาบานเหมือนกัน <laughs> สาบานหน่อยนะอันนี้เลย ผมเลือกสไตล์
เราจะกันจริง
เทนชี
กัน รู้ใจกันจริงกันเนี่ย
มันผมชอบอะไรที่มันแบบเรียบๆมันทำความสะอาดง่ายแล้วมันดูสวยตั้งแต่แบบครั้งแรกที่เห็นเลย
อ่านง่าย อ๋อ เสมอกัน แต่ต้องมีคนชนะ
กติกาก็คือกิจกรรมอะไรที่เราทำบนโซฟาบ้าง
จับเวลาค่ะ
ไปค่ะ
นั่งครับ
นอนครับ
งีบ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องเก็บของได้ครับ
นั่งดูทีวี
เล่นเกมครับ
สวีทกอดกัน
สามารถนั่งสมาธิได้
โอ้โหนั่งเล่นกับหมา
นี่ผมมันนั่งทำอาหารบนนี้ได้นะ
จริงไหมนั่งทำอาหารได้เลยเหรอ
จริงจริง
โอ้ถ้างั้นผมนั่งไอ้นี่เลย
เล่นกับ
เล่นกับแมว
ยามว่างผมนั่งซักผ้าบนนี้นะ
<laughs> เฮ้ยมันเปียก
เฮ้ยอย่างนี้ไงอย่างนี้ไปเลยนั่งซักผ้าบนนี้ทำได้เนี่ยซักผ้า
ได้เหรอ ถูกเปล่า โอ้ยถ้างั้นผมก็นั่งอาบน้ำตรงนี้เลย
หนึ่ง สอง โอ้โหมันก็ยากหน่อยนะผมคันหัวผมมานั่งเกาไง
นั่งอาบน้ำได้ เฮ้ยเห็นชนะเหรอ
อะไรวะ
ครับผมสรุปแล้วในเกมนี้ผมได้ไป1คะแนนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาล้างเลย ใครชนะ EP นี้ก็คือจบไปเลยที่แข่งขันกันมาเป็นผู้ชนะไปเลย
แล้วที่ทำมาไม่มีประโยชน์เลยอะ
ทั้งหมดเพื่อ
อยู่ที่ mindset อยู่ที่ลงล้วนๆ คือแบบเมื่อกี้เราได้โซฟากันไปแล้วไงคราวนี้เราก็ต้องมีเตียงกันบ้างใช่ไหมเตียงที่เราจะเลือกที่มีเฮเว่นกับฮาโกเน่คุณคิดว่าไงเตียงนี้
เตียงรุ่นเทเวนนะครับเป็นสไตล์ loft เหมือนกันเท่มีเบาะหนังด้วย ตรงนี้เป็นหนังนะครับ
อุ้ยโหสนุกเลยนะเนี่ย
ไม่ดราม่า
ไม่ ดราม่า
สนุกอะไรอ่ะ
ไปเราไปดูอีกอันนึงดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะตัดสินใจ
หนังดราม่าว่ะ
ผมชอบนี้เลย
ผมไปดูฮาโกเน่ก่อน
โอ้โหผมชอบมาก
โอ้โห
โห
ใช้ได้ใช้ได้เอาเลย
แล้วที่เตียงที่เรานอนและนั่งอยู่นะครับคือรุ่นฮาโกเน่นะครับเป็นสไตล์มินิมอลนะครับเรียบง่ายแต่ว่ามีสไตล์ เฮ้ย
นอนนี่ไม่ต้องลุกไปทำงานแล้วนะ
ชอบเหรอ อ่ะรู้แล้ว
ไม่แต่วิธีเลือกเตียงมันต้องแบบ
เลิกเตียงคือเอ้ย
จิตวิทยากันไปมากพอแล้วคุณคิดว่าผมชอบเตียงไหนมากกว่ากัน
ผมยังไม่ได้จับรุ่นนั้นเลย
อะไรที่เบอร์อยากเห็นจัง
ผมยังไม่รู้เลยว่า texture เป็นยังไง
วิ่งไปดูใหม่ปะ
ตื้อตื้อ
โอเค โอเค
ดูบ้าง
ให้เลือกนะผมว่าเขา อันนี้เขาดูจะชอบสีโทนเนี้ย
และแน่นอนอยู่แล้วสไตล์นางแบบแบบเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าชอบอะไรที่แบบเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องแบบสไตล์หนังเห็นไหมดูจากเสื้อที่เขาใส่มันช่างเข้ากับเทเว่นที่ดู
เดี๋ยวก่อน
แล้ววอก็ใส่เสื้อหนังไหม
ไม่ได้เห็นว่าเขาชื่นชมอันนี้หรอ
ผมเน้นสไตล์ครับ อันนี้สบายนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ผมชอบแบบเทเว่นมากกว่า
อยากจะสาบานด้วยกันอีกสักครั้ง ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบที่เป็นหนังๆข้างบนอ่ะมันรู้สึก
เพราะว่าคือผมว่าอันนี้มันดูแบบไม้อะแล้วผมชอบอะไรที่มันแบบ
มืดๆเหรอ
มืดๆพอตื่นมาแล้วมันน่าจะแบบสบายกว่าแล้วมันดูเย็นอ่ะ
ไม่มีใครถูกหรอก
จะเป่าฉุบกันใครแพ้ต้องร้องเพลงกล่อมคนนอน 5 4 3
จึก ใครแพ้ หยิ
ย้อนเวลา มา
เอาจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเรามา
ไม่เอาดิผมชนะ
เดี๋ยวเรา
ผมชนะแล้ว
ไปแล้วอะ อะไรวะเนี่ย
คนแพ้ร้องเพลงกล่อมนอน
เฮ้ย เล่านิทานให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ยผมจะมีเพลงอยู่ผมได้รับฟังบ่อย
อ๋ออะไร
จะเป็นพ่อกล่อม3 4ยาวจะเจอใจติดหลอกเซยติดหลอกเซย
ล็อกซูด
ติดหลอกเซยยาวจะเจอใจติดหลอกเซยเฮ้เดินเดิน
พี่ผ่านไหมคะ
ยาวจะเจอใจติดหลอกเซยติดหลอกเซย
ให้ผ่านใจอ่ะ
ติดหลอกเซย ไปเลือกตู้เรือ
มาเลยตามผมมาเลยเลือกตู้ผมรู้ทางลัด นี่แหละครับตู้ที่เราตามหานะครับ
เฮ้ย
มันก็ไกลอยู่จากที่แบบ
ก็จริงนะก็ใช่อยู่
ซื้อเตียง ครับแล้วนี่คือตู้เสื้อผ้ารุ่นฮาโกเน่นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าสไตล์มินิมอลนะครับเรียบง่ายนะครับมีฟังก์ชันด้วยกระจกเต็มบานนะครับสามารถส่องได้ทั้งตัวเลยเวลาจะแต่งตัวแต่งอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าครบ โอ้ย
สายกระจก
ตู้ใหญ่มาก ใส่เสื้อผ้าได้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ด้วยข้างใน ใส่ได้เต็มตู้เลยเฮ้ยแต่ผมชอบความที่มันแบบ
เลื่อนได้
กระจกเต็มบานอ่ะ มันสับมันสไตล์นางแบบ
อ๋อ
ผมรู้เลย
เอาอีกแล้วเหรอ
จิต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 ดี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  ทำไมอ่ะ
ถอดเสื้อทำไม
ถูกใจเลย โอ้โห ให้ใจไปแล้วเนี่ย
ขอไปดูอีกตู้หนึ่งดีกว่า
ว่า love love เลย
เดี๋ยวถ่าย
มาผมพามาดูตู้เสื้อผ้า
โอ้ยถูกใจผมเลยอะ
รุ่นปารีสนะครับผมเป็นสไตล์แบบ modern เขามีตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปจนถึงตรงนี้ ข้างในก็จะแบบว่าเป็น feel แบบกระจกมองเห็นเสื้อได้
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยตู้นี้สามารถเอาไปแต่งต่อเติมได้นะครับผมก็คือเนี่ยสามารถแบบเอาชั้นมาวางแล้วก็ แต่งตรงนี้เพิ่มได้ก็จะเป็นตู้ที่แบบว่า
อ๋อ
เหมือนเป็นแบบเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
ก็คือใครที่แบบมีเสื้อผ้าเยอะก็สามารถต่อได้โดยที่แบบไม่ได้
นะ
ขัดกันอะไรกันเพราะว่ามันเป็น
ใช่มันเป็นแบบว่า
สไตล์เดียวกัน
โทนเดียวกัน
เลือกค่ะ
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอะ
คุณว่าเลือกไม่ถูกใจกว่า
แบบชอบมันสองอย่างเลย
ตู้นะ
คุณคิดว่าเขาจะชอบตู้ไหน
ผมคิดว่าเขาชอบ ฮาโกเน่
ยาก ยาก
อ่ะผมว่าเขาชอบตัวนี้
ไอ เออ
ปารีส
อย่าโกหกกันนะ โอเค
ปารีส
ฮาโกเน่
<laughs> ไม่ถูกสักอย่าง
ทำไมอีกแล้วอ่ะ
คือกระจกมันก็ชอบแต่รู้สึกว่ากระจกอ่ะคือเราเป็นคนขี้เกียจทำความสะอาด
ขี้เกียจทำความสะอาด
แล้วกระจกอะถ้าเกิดมันเป็นที่เราจับได้อยู่แล้วอ่ะมันจะติดรอยนิ้วมือแล้วมันขัดใจอ่ะก็เลยแบบเป็นอันนี้แล้วมันก็ได้เห็นชุดด้วยมันก็ยังเป็นกระจกในตัวอยู่อ่ะมันก็แต่มันก็จะไม่ได้เปื้อนขนาดนั้นอ่ะความรู้สึกนะ
อ๋อเหรอ
ผมชอบตรงที่มันมีความน้อยอะน้อยแต่มากอะชอบกระจกใหญ่ๆผมไม่ชอบแบบเนี้ย
เออ
มันจะทำให้แบบพื้นที่มันถ้าเกิดสมมติโซนพื้นที่มันน้อยอะไรเงี้ย
เนาะ อ๋อเปลืองพื้นที่
เปิดเอาแต่ผมชอบเลื่อนมากกว่า
อ๋อเอออ่าคือเหตุผลว่ะ
หนึ่ง สองสาม
ก็ยังแพ้พ่อคุณ ก็เหลือใจแล้ว
แต่เนี้ยให้เป่ากันเฉยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยเราจะตัดสินด้วยการเต้นเพลงคอพับ
นั่นเพลงคอพับ
อะไรวะเนี่ย
เหมือนตั้งใจตาม
คือปังฉุบเมื่อกี้ไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มี
เพราะสุดท้ายแล้วตามบีฟเขาอยากให้เราเต้น
เออ
ถ้าคุณอ่านดีๆเขาบอกอยากให้เต้นเพลงคอพับ
มีด้วยเหรอ
ครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง bedroom set ปารีสนะครับแบบว่าเหมือนที่เราเห็นในเว็บเลยใช่ไหมจัดมาแบบเป๊ะๆตรงนี้เลยนะฮะเราจะมาเต้นตัดสินกันเพลงอะไรนะ
คอพับ
คอพับ หนึ่ง
แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณใดน็อกน็อก
ก็อยากได้เต้นด้วยกันแหละไม่น่ารอดไปสักที่นึงน่าจะไม่รอด อันต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นมวยอ่ะ
โยนไข่ได้โยนไข่ได้
เฮ้ยยังรออยู่เลยผมนอนรออยู่เดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อกี้ผมยกเลยดิคุณพี่ผมยกเลย
ไข่นี้
โยนไปกี่ใบอะ
สองใบ
โยนไปกี่ใบ
เฮ้ยเอาไม่ลบแล้วเนี่ยนี่
ยัง
ยังไม่เลิกเล่นอีก
คอพับแบบไหนคะ
Play safe play safe สุดๆ play safe สุด
ถือว่าสองคนทำได้ดีมากเสมอกันแล้วกัน
ๆพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สรุปภารกิจ challenge นะครับเฟอร์นิเจอร์
พี่พอบ้า พลังสุด
challenge วันนี้นะครับ ก็1 1 2 2
เสมอกันไปครับไม่มีใครชนะ
แบ่งกันคนละ 1แต้มนะครับนั่นแหละครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเล่นเกมที่ผ่านมา คุณได้เฟอร์นิเจอร์อะไรในใจเลยยัง
โอ้โห
แล้วจะซื้ออะไรบ้าง feel
ก็นี่ก็จะที่เมื่อกี้เราได้เราจะได้ตู้ได้เตียงโซฟา
ไหม โซฟา
ก็คือครบ
แต่มันก็ยังไม่พอใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
มันขาดอีกตั้งหลายชิ้นอีกเป็นร้อยชิ้น
อ๋อ
กว่าจะแบบได้บ้านเป็นหลังกว่าจะมีแบบฟังก์ชันกว่าจะมีการใช้งานที่
โคมไฟ อ่ะ
ครบเครื่อง ยังไม่ได้เดี๋ยวไปหาอีก100ชิ้นแล้วกัน
ไม่เป็นไรอ่ะเรื่องซื้อเพิ่มใช่ไหมเราสามารถกลับไปช้อปปิ้งต่อที่บ้านได้เพราะว่าดูได้ที่เว็บ Concept Furniture เลย เพราะว่าแบบว่าดีไซน์เขาก็เก๋ใช่ไหมล่ะแล้วก็ฟังก์ชันก็ครบราคาก็คุ้มที่สำคัญนะครับตรงปกไม่จกตาดูในเว็บก็ยังไงอย่างนั้นเลยเป๊ะสีไม่มีเพี้ยน
เป๊ะ สั่งของที่ไหนก็ได้เราจะไปอยู่ไหนเราก็กดสั่ง
จริง นี่หรือว่าเราจะมาสั่งที่คอนเซปต์ก็ได้นะเราจะมาที่คอนเซปต์แล้วเราก็สั่งในเว็บ
เดี๋ยวนี้ อ๋อ
อ่ะ
เพื่ออะไร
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 และที่สำคัญนะครับคอนเซปต์ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆ WxY ด้วยนะครับ
อ่า
แต่ว่าให้พี่ๆทีมงานมาพูดดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับรับรองน่าสนใจแน่นอนเชิญคุณพี่สมรศรีนะครับ
สำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โปรโมชั่นของคอนเซปต์ Mid Year Sale ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ
ฟึบและพิเศษสุดๆนะครับ <laughs> สำหรับแฟนๆของพวกเรานะครับจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษนะด้วยนะ
ใช่
โค้ดชื่ออะไรนะ
โอ้โหที่สำคัญเลยคอนเซปต์
นี่
X หยิ่นวอร์ครับผมก็จะได้รับไปเลยนะครับส่วนลด500 บาท ไปเลย
ใช่ไปเลยช็อปเน้นๆ
Very good
โควิดต้องกักตัวแต่งบ้านแบบลงตัวต้องคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆได้ที่
นี่เลย
ตรงนี้เลยนะคะ
นี่นะโอ้โหเต็มจอ
และ SB Design Square ทุกสาขาค่ะ
Very good
เป็นไงโปรโมชั่น
โอ้โห
แสดงว่าหยิ่นวอร์ก็ใช้โค้ดนี้ได้
ได้ดีรอเลยอ่ะ
เอ้ย
ครับผมและสุดท้ายนี้เนี่ย WxY Special ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ใช่ครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับอย่าง Concept Furniture นะครับที่ให้เราได้มาดูเฟอร์นิเจอร์ไว้เข้าบ้านใหม่ให้คุณหยิ่นนะครับ
คุณหยิน
มีโปรโมชั่นดีๆมากมายก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมเขาช่วยทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็คือต้องบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ชี้พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยมันไม่ตรงใจกันเลยเหรอหนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย
มีเหรอ ใช่ก่อนมาเจอได้ได้จะมีต่อ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปดูนะคะ WxY Special EP พิเศษของหยิ่นวอร์มาแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นความที่เลือกใจ <laughs> เลือกเฟอร์นิเจอร์ไม่ตกกันสักชิ้นไม่ว่าจะเป็นตู้โซฟาหรือว่าเป็นเตียงนอนนั่นเองนะคะ ก็ยังไม่ตรงแต่ว่าเราก็จะเห็นโปรดิวเซอร์นะคะ ได้บีบให้เขาเต้นเพลงคอพับ แล้วก็จะเห็นพี่วอร์มีการเต้นแบบบ้าพลังนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งใครที่ได้ติดตามวอร์จริงๆอาจจะเห็นเขาเป็น moment อย่างเงี้ยในหลายๆคลิปหลายๆช่องที่เขาได้ไปออกอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนประมาณนี้เนาะอะไรอย่างงี้แล้วก็ฝ่ายยิงฉุบก็คือหยิ่นอะแพ้พี่วอตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับ WxY ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ The Moment Chill แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างเกี่ยวกับ WxY ในการที่เขาสองคนหยิ่นวอร์ไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ว่าคุณถูกใจอะไรหรือว่ามีอะไรน่าจิ้นน่าฟินสามารถพิมพ์มาใต้ล่างได้นะจ๊ะพวกเราก็อ่านกันอยู่และอย่างหนึ่งเราจะแปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปก็ไปตามดูหยิ่นวอร์หน้าจอเต็มๆได้จ้าก็สำหรับวันนี้ The Moment ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย